สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับโดยพระสันตะปาปาฟรังซิส วันนี้ก็เป็นวัน ปิด งานชุมนุมเยาวชนโลกที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งจบจากพิธีรับศีลมหาสนิทนะครับก็ เวลา สิบนาฬิกาของกรุงลิสบอนที่นี่นะครับที่ประเทศไทยก็เวลาประมาณ สี่โมงเย็น นะครับก็ แดดก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับพี่น้องครับที่เห็นนี้ก็คือบรรดาพระสงฆ์นะครับจากประเทศต่างๆที่มาจากทั่วโลกนะครับแล้วก็ เยาวชนบางคนนะครับที่เข้ามาในบริเวณแห่งนี้นะครับ พระสงฆ์ที่เห็นนี้ก็น่าจะประมาณ สองหมื่น คน นะครับก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ ดีมากๆนะครับที่มี พระสงฆ์มาร่วมชุมนุมกันแล้วก็บรรดาพระสังฆราชนะครับก็อยู่ด้านบนแล้วก็มีพระสันตะปาปานั้นอยู่ด้านบนสุดนะครับ ก็หลังจากพิธีบูชาขอบพระคุณเสร็จแล้วนะครับงานชุมนุมเยาวชนโลกก็ควรจะต้องสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการนะครับ บรรดาเยาวชนหลายแสนหรือว่าเกือบล้านคนนะครับที่อยู่ณบริเวณนี้ก็จะค่อยๆทยอยออกจากที่แห่งนี้ไป นะครับก็กลับไปยังที่พักของตนเองนะครับเก็บข้าวของแล้วก็บางส่วนก็อาจจะ พักผ่อนหรือว่าท่องเที่ยวอยู่นะครับบางส่วนก็ เดินทางกลับไปยังบ้านเกิดบ้านนอนของตนเองนะครับนี้พระสันตะปาปาก็กำลังสวดบทภาวนาหลังรับศีลนะครับ เราก็มาอยู่ที่นี่กันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่เราเดินทางกันมา อย่างยาวไกลนะครับแล้วก็วันนี้พิธีก็สิ้นสุดลงนะครับเป็นพิธีแห่งการตื่นเฝ้า นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเดี๋ยวพระสันตะปาปา ก็คงจะปราศัยนะครับแล้วก็เป็นการกล่าวขอบคุณ ต่างๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ได้รับชมแล้วก็ติดตาม มา ทุกการถ่ายทอดสดนะครับก็ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับก็ จะถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้รับทราบแล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมกับบรรดาเยาวชน นะครับแล้วก็คุณพ่อนะครับก็ พระอัครสังฆราชอันโตนวิระเดชใจเสรีที่มาอยู่กับเราแล้ววันนี้ พระคาร์ดินัลพระอัครสังฆราชฟรังซิสซีเวียเกรียงศักดิ์โกวิทวันนี้ก็มาอยู่กับเรานะครับแล้วก็กำลังร่วมอยู่ใน พิธีบูชาขอบคุณด้านบนด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนนะได้โชคดีแล้วก็มีความสุขในวันนี้นะครับสวัสดีครับ